สบายดีตอนแลงพี่น้องจากใจกลางเมืองหลวงพระบางเนาะ สำหรับวิดีโอนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปเที่ยวไปชมเบิงตลาดตอนแลงหรือว่าตลาดกลางคืนนั่นเองพี่น้องเนาะหรือว่าตลาดมืด ไปเบิ่งว่าบรรยากาศการขายอาหารเนาะหรือว่าจะมีอาหารหลากหลายปานใดไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง เบิ่งทางหน้านี่เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะเอ่อน่าจะเป็นข้าวนมเนาะข้าวนมครกพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวนมครกแล้วโตอีกโตหนึ่งตัวนี้จะเป็นข้าวนมมาอย่างข้าวนมหังเพิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นของหวานข้าวนมหังเพิ่งก็แซ่บอยู่เนาะอันนี้อยู่ใจกลางตลาดแลงเลยพี่น้องใจกลางตลาดมืด มีแม่ค้ามาขายเครื่องของกินอยู่กลางตลาดแบบนี้เนาะขายเกือบบ่ทัน <laughs> คนซื้อหลายๆเนาะมีหยังเนาะเบิ่งอ่าจะมีหมูปิ้งมีซี้นปิ้งเนาะกับข้าวเหนียวแล้วก็กับแจ่วเนาะคนซื้อหลายๆพี่น้องแล้วก็มาบนเขตนี้จะเป็นเขตที่ว่าเป็นโซนอาหารโดยเฉพาะเนาะมีหลากหลายเบิ่งอันนี้จะเป็นติ่มซำแล้วก็มีของหวานเนาะมีหลากหลายอยู่ของหวานหลายชนิดก็มีจืนมีหยังเนาะสลัดก็มีพี่น้องเป็นอาหารแบบสไตล์เกาหลีก็มีเนาะอันนี้จะเป็นอ่าสไตล์ออกเป็นเฝอเป็นคั่วเฝอมันหยังก็มีเนาะอืมน่าแซ่บหอมพี่น้อง <laughs> อันนี้จะเป็นอิหยังข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นก็มีนะเอกลักษณ์ของหลวงพระบางเลยแหละนี่ก็ได้เนาะข้าวปุ้นแล้วก็จะมีเป็นบาร์บีคิวเนาะบาร์บีคิวแบบสดๆแบบนี้เลยพี่น้องปิ้งว้าโถน่าแซ่บพี่น้องสีสันงดงามแล้วก็มีเมียงอันนี้จะเป็นติ่มซำบ่เนาะฮ้านติ่มซำเนาะบ่แม่น <laughs> อันนี้อันนี้เป็นกะแลมพี่น้องกะแลมเพิ่นเอิ้นว่ากะแลมผัดเนาะเขียนนี้เอิ้นกะแลมผัดแต่ภาษาไทยบ่แน่ใจจะเอิ้นว่าอ่าเอิ้นว่าแบบใดเนาะเป็นไอติมเนาะไอศกรีม มันจะมีหลายรสชาติเนาะ เพราะว่าจะเป็นช็อกโกแลตเป็นอ่าวานิลา หรือว่าเป็นรสชาติหมากไม้สดๆเนาะมักสตรอเบอรี่หรือว่าเป็นแตงโมมันยังก็ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าน่ากินน่าแซ่บอันนี้จะเป็นนมบ่เนาะจะเป็นกะแลมนมช็อกโกแลตก็มีหลากหลายรสชาติอยู่เนาะพี่น้องเนาะอืมน่าแซ่บแต่ก่อนบ่เห็นเนาะแบบนี้เนาะตอนนี้กำลังฮิตกันพี่น้องกำลังคนก็นิยมกินเนาะมาเขตนี้ก็จะเป็นโซนอาหารอีกแล้วพี่น้องมีหลากหลายมีฮอตตีนไก่ลูกชิ้นผักอันนี้จะเป็นยำเนาะร้านยำโดยเฉพาะนะเนาะฝรั่งก็มาซื้อกินพี่น้องซิมอาหารลาวเนาะมื้อนี้ฝรั่งหลายสมควรเนาะต่างประเทศชาวยุโรปเนาะบ่ว่าจะเป็นมาแต่ประเทศยุโรปอเมริกามันยังก็มีพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเป็นประพวกอ่าประเภทจำพวกปิ้งมีหลายแนวอยู่เป็นอาหารออกรสชาติแบบจัดๆแบบลาวๆก็มีพี่น้องเป็นยำเป็นปิ้งแบบเผ็ดๆหรือว่าจะเป็นอาหารออกแบบอ่ายุโรปมันยังก็มีอันนี้เป็นอิหยังเนาะนี่มะเขือเนาะพี่น้องเนาะคั่วมะเขือน่าจะเผ็ดอยู่อันนี้จะออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยนึง <laughs> มีป๊อปคอร์นก็มีพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นฮอตพอตแล้วก็มีติ่มซำนะขายติ่มซำน่าจะมีหลายรสชาติอยู่ติ่มซำก็ได้พี่น้องเขาจะย่างถ่ายแบบผ่านๆไปเนาะเพราะว่าคันสิไปจอดถามบนได้บนหนึ่งมันจะยาวกลายวิดีโอก็ได้อันนี้ก็จะมีเครื่องทะเลพร้อมมีกุ้งมีปูแล้วก็มีไส้อ่อนปลาหมึกก็มีพี่น้องท่านสามารถเฮ็ดปิ้งเฮ็ดอันนั้นก็แซ่บคือกันเนาะอันนี้ก็คือของหวานอีกแบบที่ว่าแซ่บเนาะโรตีแน่นอนโรตีนี่ก็มีชื่อเสียงเลยเนาะคนอินเดีย <laughs> มีชื่อเสียงด้านโรตีพร้อมบาดอินเดียนี่ก็ได้อยู่ไสก็มีเนาะอินเดียแต่ว่าอยู่ประเทศลาวเฮานี่บ่อยากหลายปานใดอินเดียบ่เห็นเนาะข้าพเจ้าเคยไปไทยหลายๆอืมจืนปลาหมึกพี่น้องน่าแซ่บ พิซซ่าก็มีบ่อันนี้มันเอ่อเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์พิซซ่าแบบยุโรปหน่อยหนึ่งก็มีเนาะเลือกได้พี่น้องอันนี้จะเป็นมีเครื่องทะเลพี่น้องอู้เบิ่งหอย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 แข้งเนาะหอยแข้งยังสดๆอันนี้เป็นปลาหมึกหอยกุ้งอ๋อแน่นอนจำพวกนี้นำเข้าละพี่น้องเพราะว่าเป็นเครื่องทะเลลาวบ่มีทะเลก็เลยว่าต้องได้นำเข้าหนึ่งเนาะหมากไม้สดสตรอเบอรี่หมากม่วงมันยังก็มีครบเนาะเฮ็ดน้ำปั่นหรือว่ากินแบบสดๆก็ได้เบิ่งคนกำลังแน่นตอนนี้ตะเวนห้ากะลงได้วางหนึ่งเนาะยังแจ้งอยู่แต่ว่าคนแน่นอันนี้ข้ามมาอีกฟากหนึ่งพี่น้องข้ามมาอีกฟากหนึ่งของโซนเมื่อกี้นี้เนาะก็จะมีเป็นอาหารอีกโซนหนึ่งเนาะแต่ว่าอาหารเขตนี้จะเป็นออกแบบลาวๆหลายกว่าเนาะอาหารแบบพื้นบ้านพื้นบ้านโซนนี้คนบ่หลายปานใดแต่ว่าก็ก็มีอยู่เนาะว่าบ่หลายเนาะเมื่อกี้บ่เห็นทางหน้าเพิ่นหลายอยู่เนาะอันนี้จะออกเป็นลาวๆคือว่าแหละเนาะจะมีไส้กรอกไส้อั่วแหนมจืนจืนไข่แผ่นมีหลายอย่างเนาะเป็นมีเป็นเกี๊ยวมีหยังเนาะก็มีคือกันเป็นตาน่าแซ่บน่ากินพี่น้องอันนี้ก็มีซีนเนาะหลายหลากหลายภาษาอังกฤษมันจะว่า jerky jerky meat เนาะก็ถือว่าคนหลายเนาะสามารถซื้อแล้วก็นั่งกินอยู่นี่ได้เลยพี่น้องเป็นไก่อบมีสลัดมีจืนไข่แผ่นเนาะถือว่าหรือว่าสลายนั่นเองพี่น้องแล้วก็มีซีนปิ้งต่างๆอยู่ทางหน้านี่เนาะแล้วก็มีอาหารแบบขัวสำเร็จรูปแบบนี้ก็มีหลากหลายพี่น้องมีฮอตแกงหน่อไม้มีมะยังเนาะครบอันนี้ก็เป็นอ่ามะยังซุปนั่งควายมะยังก็มีเนาะถือว่าเป็นอาหารพื้นๆของหลวงพระบางหลากหลายเลยพี่น้องหลายแนวหลายรสชาติเลยเนาะว้าวปิ้งปลาตำมักหุ่งถือว่าเข้ากันสุดยอดอ่าอันนี้ก็มีฮอตอัวหน่อไม้เนาะอัวหน่อไม้ไส้กรอกหลวงพระบาง อันนี้จะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ บุฟเฟ่ต์ก็มีหลากหลายอยู่ มีผัก มีซีน มีคั่วต่างๆเนาะ สามารถตักได้พี่น้อง อู้ ตุนข้าหมู ไข่พะโล้ สุดยอด ก็ถือว่าเป็นโซนอีกโซนหนึ่งเนาะ ที่ว่าหาของกินแบบพื้นบ้านพื้นบ้านได้แบบสบายเลย มีฮอตข้าวเปียกก็มีข้าวซอยก็มีพี่น้อง เลือกได้ตามใจมัก ปิ้งส้มไส้กรอก ว้าว looks good น่ากินจัง มีตับไตไส้อ่อน ปิ้งหนังไก่ หมากหัวใจไก่ ว้าว ก็ถือว่าไผมักแบบนี้ก็มาได้เขตนี้ อ่ะ อาหารหลากหลายพี่น้อง สไตล์บ้านๆ ถือว่าซอกกินได้ แล้ววันนี้ก็มาย่างเลาะเบิ่งตลาดหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตลาด อ่า ตัวนี้เอิ้นว่าตลาดแลงเลยแหละเนาะ หรือว่าหลายๆคนจะเอิ้นว่าตลาดมืดนั่นเองพี่น้อง ก็มีขายเครื่องส่วนหลายก็จะสำหรับนักท่องเที่ยว เป็นเสื้อผ้าอิหยังต่างๆเนาะ มีครบ อ่า รูปแต้มงามๆแบบนี้ก็มีเนาะ รูปแต้มใส่เจีย จะเป็นเจียซ่าที่ผลิตอยู่หลวงพระบางนี่ แล้วก็มาแต้มรูปงามๆใส่เนาะ เพิ่นก็ตั้งใจแต้มอยู่พี่น้อง แต้มแบบงามๆแบบนี้เลยเนาะ ต้องมือต้องเนียนๆ ต้องละเอียดเนาะ แต้มก็ได้เนาะ งามอยู่งามอยู่ ถือว่าสุดยอดเนาะ มีหลากหลายเนาะ ท่านสามารถเลือกได้เพื่อเป็นที่ของที่ระลึกเนาะ ซื้อติดไม้ติดมือไปพี่น้อง อันนี้ก็ย่างกลับมาโซนอาหารคือเก่าเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศ คนกำลังกินข้าวพี่น้อง ถือว่าเต็มอาญะเลยเนาะ ขนาดว่ายังบ่ค่ำดีปานใด ตะเวนเบิ่งขอบฟ้ายังแจ้งๆอยู่เนาะ จักหน่อยน่าจะอึกกระทึกนึกนองกว่านี้พี่น้อง น่าจะหลายกว่านี้บางมื้อข้าพเจ้ามานี่จนว่าแน่นบ่มีตังนั่งพุ่นแหละเนาะ ขายเครื่องขายของได้ขายดีดี ขายอาหารโดยเฉพาะ อ่ะ ก็ถือว่าสุดยอดนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการหาอยู่หากินพี่น้อง ทำมาค้าขาย สุดยอดเนาะพี่น้อง โอเค พี่น้องสำหรับวิดีโอนี้ข้าพเจ้าขอจบไว้เพียงส่ำนี้กันนะ จังใดก็เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องขอขอบใจที่ติดตามและรับชมช่องเฮามาโดยตลอดเนาะเจอกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี